ในโลกที่ผู้คนมักเข้าใจความรักว่าคือการครอบครอง การผูกมัด หรือแม้แต่ความรู้สึกที่ต้องอยู่ใกล้ชิดกันตลอดเวลา ความรักเช่นนี้มักนำมาซึ่งความกังวล ความหึงหวง และความกลัวที่จะสูญเสีย เพราะเมื่อใดที่เรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราก็พร้อมจะเผชิญกับความทุกข์เมื่อสิ่งนั้นไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ พระพุทธศาสนามองความรักในมุมที่ลึกซึ้งกว่านั้น ไม่ใช่ในฐานะการครอบครอง แต่เป็นการปรารถนาดีต่อผู้อื่นอย่างแท้จริง ด้วยจิตเมตตาและกรุณา รักอย่างไม่ยึดติดคือการเห็นคุณค่า และความเป็นอิสระของอีกฝ่าย การให้พื้นที่ให้เขาได้เติบโตเป็นตัวเอง โดยไม่มีเงื่อนไขหรือความคาดหวังที่กดดัน หลักธรรมะสำคัญที่เข้ามาเกี่ยวข้องคือ อุเบกขา หรือการวางใจเป็นกลาง ไม่ใช่ความเฉยชา แต่คือการมองเห็นความเป็นจริงตามที่มันเป็น ไม่เอนเอียง ไม่ยึดติดกับสุขหรือทุกข์ที่เกิดจากความสัมพันธ์ เมื่อเรารักโดยมีอุเบกขาเป็นพื้นฐาน เราจะสามารถยินดีกับความสุขของคนที่เรารัก และเข้าใจในความทุกข์หรือความผิดพลาดของเขา โดยไม่เอาตัวเองเข้าไปผูกติดจนเป็นทุกข์ไปด้วย การฝึกฝนความรักแบบไม่ยึดติด ต้องอาศัยการเจริญสติ การรับรู้เท่าทันอารมณ์ และความคิดของตนเอง เมื่อความรู้สึกอยากครอบครองหรือความกลัวเกิดขึ้น เราก็เพียงแค่รับรู้และปล่อยวาง ไม่จมดิ่งไปกับมัน นี่คือการปล่อยมือจากความคาดหวัง ปล่อยมือจากการควบคุม และยอมรับว่าทุกสิ่งมีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา ความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความรักที่ไม่ยึดติดนี้ จะมีความโปร่งเบา มีอิสระให้ทั้งสองฝ่ายได้หายใจ ได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ ความรักเช่นนี้จะไม่ใช่โซ่ตรวนที่พันธนาการ แต่เป็นพลังเกื้อหนุนที่ส่งเสริมให้แต่ละคนได้ไปสู่จุดหมายสูงสุดของชีวิต ความรักที่เบ่งบานอย่างแท้จริง คือรักที่ไม่ใช่การยึดติด แต่คือการให้อิสระและปรารถนาดีต่อกันและกันเสมอ